เด็กๆ คะวันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆ ไปปลูกผักรักสุขภาพกันค่ะ เราไปดูดีกว่านะคะว่าเราจะปลูกผักอะไรกันค่ะ ก่อนที่จะนำเมล็ดถั่วเขียวไปปลูกนะคะ อย่าลืมสังเกตดูลักษณะของเมล็ดถั่วเขียวก่อนนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร แล้วก็นำเมล็ดถั่วเขียวค่ะ ไปแช่น้ำไว้หนึ่งคืน จากนั้นเรามาสังเกตดูค่ะ เด็กๆ ลองนำเมล็ดถั่วเขียวนะคะ ที่ยังไม่ได้แช่น้ำและเมล็ดถั่วเขียวที่แช่น้ำแล้วค่ะ มาดูลักษณะของเมล็ดถั่วเขียวนะคะ ว่ามีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงค่ะ เด็กๆ คะให้นำเมล็ดถั่วเขียวที่แช่น้ำแล้วนะคะ ไปปลูกค่ะ อย่าลืมรดน้ำทุกวันนะคะ แล้วสังเกตดูการเปลี่ยนแปลงของเมล็ดถั่วเขียวค่ะ เมื่อเมล็ดถั่วเขียวนะคะ เติบโตกลายมาเป็นถั่วงอกนำไปประกอบอาหารแล้วถ่ายรูปมาให้คุณครูได้ชมด้วยนะคะ